การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นองค์กรชั้นนำผู้ให้บริการพลังงานไฟฟ้า เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมอย่างยั่งยืนของประเทศ จึงต้องมีเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการสินทรัพย์ในทุกกระบวนการทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือที่เราเรียกว่า Asset Management โดยการเก็บข้อมูลสินทรัพย์ในองค์กรทั้งที่ใช้งานและไม่ได้ใช้งานแล้ว นำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงการบริหารจัดการสินทรัพย์ให้มีประสิทธิภาพ คุ้มค่า ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย และลดความต้องการของสินทรัพย์ใหม่ที่ไม่จำเป็น ด้วยการวางแผนการจัดการที่เป็นระบบ ซึ่งผู้บริหารพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกคน ควรให้การสนับสนุน รวมทั้งนำ Asset Management มาใช้เพื่อพัฒนาองค์กร ให้ได้ผลการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดตลอดไป